ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เอะเวลาที่เราอยากจะบอกว่า บางอย่าง ทุกอย่าง บางคน ทุกคน จะพูดยังไงกับฝรั่งดี ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือคำว่า something something อะไรบางอย่าง เช่น I want to do something fun tomorrow. Let's go sightseeing in downtown areas. I want to do something fun tomorrow. Let's go sightseeing in downtown areas. แปลว่าฉันอยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันสนุกหน่อย พรุ่งนี้ไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ ในเมืองกันเถอะ ส่วนคำว่า everything จะหมายถึงทุกๆอย่าง สามารถพูดในประโยคได้เลยว่า I've told you everything. I'm not lying. I've told you everything. I'm not lying. ฉันก็บอกคุณทุกอย่างไปแล้วไง ฉันไม่ได้โกหกนะ ต่อมาก็คือคำว่า someone someone หมายถึงใครบางคน อย่างเช่น Someone is waiting for you outside. Someone is waiting for you outside แปลว่า มีใครบางคนกำลังรอคุณอยู่ข้างนอก อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า everyone everyone ที่หมายถึงทุกคน สามารถพูดได้ว่า Everyone needs to work so they have money to spend. Everyone needs to work so they have money to spend. ประโยคนี้หมายถึงทุกคนจำเป็นที่จะต้องทำงานเพื่อที่จะได้มีเงินไปใช้นั่นเองค่ะ และแล้วก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ครูหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์วิดีโอได้เลย และถ้าหากใครมีคำถามก็ให้คอมเมนต์ลงข้างล่างนี้เลย แล้วครูจะเข้าไปตรวจให้ทีละคนนะคะ That's all for today and I'll see you guys in the next video. Bye!